สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดครับ มื้อนี้กะสิมาไล่นกพิราบพี่น้องลงกินข้าวเต็มเลยพุ่นน่ะเบิ่งเลยเป็นร้อยๆตัวพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแปลงนาที่ผมหว่าน ก่อนหมู่นะครับหว่านในหว่านก่อนหมู่ผมใส่พันธุ์ข้าวกขหกหนึ่งนะครับกขหกหนึ่งเป็นพันธุ์ข้าวนาปังนะครับอายุ เก้าสิบ มื้อถึงร้อยมื้อนะครับประมาณนี้นะครับโดยประมาณเนาะ มื้อนี้ก็มาไล่นกโดยการไล่ของผมกับที่ใส่กระบอกไล่นกที่ผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วนะครับการการเฮ็ดกระบอกไล่นกเนาะนี่ครับกระบอกจะเป็นแบบนี้เลยผมจะเอากระป๋องนมนะครับกระป๋องนม มาเลี้ยงเลี้ยงกันแล้วก็ทากาวอย่างดีนะครับแล้วก็หุ้มด้วย อัน นั่นเนาะขวดพลาสติกนะครับขวดพลาสติกนี่ครับจะประมาณนี้ นี่ครับวิธีการใส่ก็ง่ายๆพี่น้องกระบอกเสร็จแล้วเขาก็ นี่นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งคลิป ที่ผมเคยเฮ็ดไว้ก่อนนะครับผมเฮ็ดไว้แล้วนี่ครับ นี่ครับเป็นแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับขวดละห้าสิบบาทนะครับ นี่เขาก็ฉีดไป ประมาณห้าถึงหกเทื่อนะครับห้าถึงหกเทื่อเราก็ฉีดใส่ฝาเทื่อนึงนี่ ฉีดใส่แบบนี้เลยครับแล้วก็หมุน ส่วนตัวจุดระเบิดผมจะเอาตัวจุดแก๊สนะครับแล้วก็มาดัดแปลงใส่ฝาเดียว นี่ครับแล้วก็จูดเลยป้องปุ่นนะ มันจะเสียงมันที่เป็นเล้าเป็นเล้าตาม ตามกระบอกของเขานะครับมันจะ ส่งเสียงได้ไกลนะครับดีกว่าตะโพกเพราะว่าตะโพกเนี่ยเขาก็สิ้นเปลืองอย่างน้อยๆก็อันละบาทแล้วนะครับสำหรับตะโพกลูกบอลนะครับ ถ้าใส่กระบอกอันนี้ก็ประหยัดต้นทุนไปได้หลายอยู่พี่น้องประหยัด ค่าเขาซื้อตะโพกได้หลาย ถ้าใส่กระบอกอันนี้ครับห้าสิบบาทนี่ยิงจนเมียโจล่าครับห้าสิบบาทนะ ยิงจนเมียโจล่าเลย แล้วก็ไล่นกได้ดีครับไล่ได้ไกลเสียงจะมันจะพุ่งได้ไกลกว่าตะโพกเขานะครับถ้าเป็นตะโพกเขาใส่ยางกะติกยิงก็ยิงได้กระเสียงบ่บ่ไปไกลปานใดครับ สมมติ สำหรับอันตะโพกลูกบอลเนาะ ถ้าเป็นกระบอกไล่นกนี่ก็ถือว่าใส่ได้ดีครับอันนี้ผมนั่งอยู่ในโฮมเนี่ยครับ นั่งอยู่ในเสียงนาเลยผมว่าออกไปย่าง ยิงข้างนอกนะครับ ก็ใส่ยิงยิงข้างในเลย นี่ครับ เพราะว่า แปลงนาของผมเนี่ยก็ เดี๋ยวอันบานก้อนหมูนะครับนกก็เลยมาหุ่มแน่จากหน่อย แต่ว่าแถวอื่นเขาก็ว่านหลายอยู่ครับแต่ว่านี่มันใกล้ตลาด ใกล้หม่องหาอยู่หากินนกนะครับมันก็เลยลงหลาย คุณนะไกลๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงอีกรอบนะครับอยู่ไกลๆพูนหัวสดทั้งบน ยิงเขายิงอยู่ประมาณ ระยะอยู่ร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรนี่ได้ยินไกลครับพี่น้องมันก็ที่บินหนีให้เขานะครับ อันนี้ก็ช่วงเช้าๆนะครับมันจะลงหลายช่วงเช้าๆช่วงแดดว่าทันแห้งหลายบันได แล้วก็ช่วงครึมๆเนี่ยฝนกำลังที่ตกเนี่ยมันก็มาลงเต็มเลย ช่วง หนึ่งถึงห้ามื้อเนี่ยผมจะมาไล่ทุกมื้อเลยนะครับไล่ทุกมื้อ ช่วงเช้าๆบางมื้อก็มันเป็นวันเฮ็ดงานก็ได้มาไล่แต่ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศที่เป็นแบบนี้อยู่นานะครับที่เป็นแบบนี้เลย นู่นนะครับอันนี้ผมจูดไปแล้วรอบนึงแล้วก็จูดอีกรอบนึงนะพุ่นนะบินแตกโคบๆเลยพุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง นะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube เกษตร ทอตอแล้วก็เพจ Facebook เกษตร ทอตอให้นำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดคลิป สำหรับเกษตรกรบ้านๆนะครับเกษตรกรบ้านๆ วันนี้ก็วันหยุดเนาะครับมาหาไล่นกอยู่นาเนาะครับไล่นก เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ